สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้เสียวอาชีพที่เพิ่นขึ้นบักตาล มาทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะลงให้เบิ่งว่า เพิ่นขึ้นบักตาลเฮ็ดจังใดหั่นนะพอดีมื้อนี้แม่ยายธนาธรก็มาหว่านปุ๋ยเขาหน้าปังเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ขี่รถเต๊กมาจอดปึ๊กแล้วมาถามว่าบักตาลต้นนี้ของเจ้าบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าแม่นจ้าว่าซั่นน่ะผมซื้อเนี่ยว่าซั่นว่าเอาซื้อก็เอาตัวจะสิจงไว้หยังว่าซั่นบ่มีปัญญาขึ้นกินดอกค่ะเห็นบ่พี่น้อง เอาเลยมาเสวนากับเพิ่นเป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่ขึ้นบักตาลขายเพิ่นหาขี่รถเลาะนะคะคุณขึ้นแล้วค่ะ แล้วเพิ่นก็สิตัดงาที่มันขวางทางอีหยังห่านลงมาเนาะค่ะเนาะไปเสวนาไปเว้ากับเพิ่นเมืองเนาะค่ะว่า
โอ้
เว้านำเพิ่นจักหน่อยหั่นนะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดอาชีพนี้มาจังใดจังใดเนาะค่ะเนาะ
เว้าอยู่นี่มันมีหลายพันธุ์แมันบ่บักตาล
บ่ ผ่านแล้วอยู่จังไง
ฮะ
ฮะ
มันมีหลายซื้อหลายพันธุ์แมันบ่
บักตาลมีตาลเกียงคนอื่นผู้เฒ่าคนเอิ้น แต่ว่าย่ามมันได้แถวเดือนห้าเดือนหกพุ่นน่ะ
โอ้ คือมันจะออกช่วงนั้นอีกเที่ยนึง
โอ้ยแค่นั้นเนาะ สิได้อีกเทื่อนึงมันน้อยน้อยกว่าหลายอยู่ เดี๋ยวเจ้าสิได้อีกสองเทื่อ
เอาซุมนี่คือมีอันอ่อนๆอยู่สันเจ้าอันอ่อนจังสิมันก็อันนี้มีบ่
อันว่าไปกับปีสองปีมันก็เป็นอารมณ์มันต้นสูง
โอ้
ต้นสูงกว่ากระเบื้องขึ้น ถ้ายังตีมันพอเอาโลกแล้วมันตัวน้อย
อ้าวเลี้ยวเห็นฉินว่าแม่นไม่ยิ่งว่าแม่นตัวนี้ผู้ชายตัวนี้ ว่าจะเอาเจ้าไปลงช่อง YouTube เด้อ
อืม
เอาไปเบิ่งในช่องเกษตรมือทำไรธนาธร อาชีพขึ้นบักตาลขึ้นบักตาลขาย เจ้าเฮ็ดมาจากปีแล้ว
ไหวเฮ็ด หกเจ็ดปีแล้ว
แม่นบ่
เอ้าเจ้าของหน้า
โอ้นี่บ่เจ้าของหน้า
เจ้าของหมักตาล
โอ้ขอบคุณหลายๆโอ้ดีเว้ย เสียนเลยเนี่ยเบิ่งเบิ่งแตะเพิ่นพาโลดค่ะเบิ่งเบิ่งห้อยเพิ่นพาโลดค่ะพี่น้อง จ้างเสียนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้ว มักตาล จีบขึ้นมักตาลขายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เมื่อวานเขาพอดีนะเพิ่นก็เลยมาขอเจ้าของหน้าพอดีเพิ่นเลยถามซื้อกับพี่น้องมีบักตาลอยู่ต้นเดียวนี่ล่ะค่ะ ตาลอยู่ต้นเดียวก็โดกคักอยู่ คุณ เดี๋ยวด้วยตาเปล่าจังสิหวนดูค่ะพี่น้องแง่งขึ้นไปก็มืดตื้อๆอยู่ วานเขาพอดีวานปุ๋ยเขาพอดีเนาะ โอ้เราได้หลายแสงด้วย นี่ค่ะ เสียนบักตาลคักๆเลยค่ะนี่เสียนบักตาลนี่เนี่ย เบิ้งเบิ้งค่ะพี่น้องขั้นใดเพิ่นเพิ่นบ่ได้ปีนขึ้นคืออันแต่สมัยตะกี้เด้เพิ่นมีขั้นใดไปเนี่ยเป็นบันไดอันสไลด์ เป็นบันไดสไลด์อันพูดขึ้นจนฮอดพุ่นน่ะข้อยอดต้นมันเลย
ลืบ ลืบน้อยๆลืบน้อยๆลืบน้อยๆ
โอ้ คือคือหลังค่ะคันคันมันสุดสุดบันไดนี่ก็คือเฮาดืบเอาอีกมันวะ
ลืบเอามัน เงาเงาเนี่ยมันเสียนหลายนี่ มันห้องโอบฮอด
โอ้
มันเสียนหลายว่าแต่เวียดเงามันขึ้นง่าย
โอ้
ว่าแต่เวียดเงามันเสียนมันหลาย
เสียนมันอยู่น้ำเหงาคนว่าซั่น
เออ
แล้วเทิงพุ่นมันก็สิเปลี่ยน มันก็สิแปลนไม่ไล่ก็สิโอบขึ้นง่ายเพิ่นว่านั่นน่ะ มันก็สิเอาเสื้อขึ้นนั่นสิครับพี่น้องเนี่ย เสื้อขึ้นไปนั่นอันนึง เวลามัดแซงมันไหวฟันลงมันก็ค่อยย้อนลงมา เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่มจังหวะพอดีก็เลยเอามาถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นสิขี่รถหาซื้อจังซี่ล่ะค่ะซื้อบักตาล สังเกตว่าสิได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำอยู่อ้อมทิศค่ะเพราะว่า เพิ่นสูบน้ำใส่เขาหน้าปังกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นการกำลังสี หว่านปุ๋ยอ้อยปุ๋ยสุดแรกค่ะก็เร่งสูบน้ำกันแต่ละเจ้า ฟังฝากทั้งพุ่นกับเจ้าหนึ่งทั้งพุ่นกับเจ้าหนึ่งทั้งพี่ค่ะ ทั้งแม่ใหญ่ธนาธรอีกกับฟังหนึ่งค่ะ เป็นฤดูการทำหน้าปังเนาะค่ะเนาะเอามาเบิ่งให้เบิ่งที่ว่า อาชีพหนึ่งคือขึ้นบักตาลขาย เฮ็ดมาหลายปีแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะประมาณนี้ขอบคุณเล็กหลายเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งเกษตรมือทำไรธนาธร กดติดตามแม่ใหญ่ธนาธรไว้แน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เกษตรกรของเฮาแน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งสวัสดีค่ะ